กระผมอดิศรเพียงเกษครับ สวนดุสิตโพล ได้สำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับ ถ้าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนรัฐบาลเศรษฐกิจจะดีขึ้นทันที นี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่มีต่อผู้นำของประเทศของเขา ที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประยุทธ์ทรุดโทรม เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเท่านั้นครับเศรษฐกิจดีขึ้นทันที เป็นเพราะอะไร การสำรวจความคิดเห็นครั้งนี้มีความสำคัญ ว่าประชาชนมองนายกรัฐมนตรีมองผู้นำของตนเองน่ะมันไปไม่ได้จริงๆ ถ้าเปลี่ยนปั๊บทุกอย่างความอึดอัด ความอัดอั้นตันใจต่างๆที่มีต่อเศรษฐกิจปัจจุบันมันจะโล่งครับลักษณะมันโล่ง นี่คือรางบอกเหตุ รัฐบาลชุดนี้ครับพยายามยื้อยุดพยายามที่จะดื้อยื้อให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ บางคนบอกว่าจะครบ วาระสี่ปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปถึงนั่นนะครับ บางคนบอกว่าไปไม่รอดหรอก เปิดสภา ประชุมสามัญอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาคม จะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการลงคะแนนตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรัฐธรรมนูญนั่นแหละคือจุดจบของประยุทธ์จันทร์โอชา กฎหมายลูกจะเข้าสู่สภาเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบ เรื่องพรรคการเมืองก็จะเข้ามา เมื่อเสร็จจากการพิจารณากฎหมายลูกแล้วก็นำไปสู่การยุบสภาหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในประเทศไทย เพราะเสถียรภาพของรัฐบาลง่อนแง่นเหลือเกินเดี๋ยวนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกลับเป็นคนกุมชะตา กุมชะตากรรมของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา บอกว่ามีเสียงสสในกำมือสองร้อยห้า สองร้อยหกสิบคนเพื่อที่จะปรามร้อยเอกธรรมนัสแป้งเผานะ ผู้กองแป้งของเรานี่คือสิ่งที่บอกเหตุว่ามันไปไม่ได้ครับขัดแย้งกันอย่างรุนแรงสสเดี๋ยวย้ายไปโน่นหรือย้ายไปนี่ครับสสบ้านผมนะครับเป็นสสสมัยแรกย้ายกันมาแม่สองพรรคแล้วไร้จุดยืนจริงๆจะปล่อยให้การเมืองเป็นอย่างนี้เหรอครับจะปล่อยให้การเมืองโดยเอาความไม่ชอบธรรมชี้นำสังคมหรือกลับไปกลับมาเป็นสัมภเวสีแม่ไม่รู้จะพูดยังไงครับคนขอนแก่นไม่อนุญาตให้นักการเมืองประเภทนี้ยืนบนผืนแผ่นดินของจังหวัดขอนแก่นนะครับจะทำอะไรก็ทำไปแต่อย่ามาทำความบอบช้ำความเสียหายความสกปรกให้แก่การเมืองจังหวัดขอนแก่นและการเมืองของประเทศนี้เลยผมจึงพยากรณ์ของผมเองว่ารัฐบาลชุดนี้แม้จะยื้อยุดฉุดกระชากอะไรต่อไปโดยวิธีการพลิกแพลงต่างๆแต่ความศรัทธาของพี่น้องประชาชนมันหมด หมดแล้วหมดเลยนะครับความศรัทธานี่สร้างขึ้นมาได้ซื้อไม่ได้เกิดจากการกระทำเกิดจากความรักเกิดจากการติดตามการทำงานของพวกท่านทำดีเขาก็ศรัทธาทำไม่ดี มันก็หมดเวลาซาตาขึ้น ง่อยโพ้นสี่เกเด ซาตาลงหุบลงคือจ้องครับ เวลาชะตาวาสนาขึ้น ขึ้นบนที่สูงชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เวลามันชะตามันตกต่ำเหมือนเหมือนร่มกับมันจะหุบทันทีจ้องมันหุบลงคือจ้องจ้องนี่คือร่มครับซาตาขึ้นง่อยโพ้นสี่เกเดซาตาลงหุบลงคือจ้องครับประยุทธ์ทรุดโทรมแน่นอนครับ